ไปที่ภาคเหนือนะคะ ชาวบ้านกะเบอะดิน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดินทางนับร้อยกิโลเมตร ไปจัดกิจกรรมต่อต้านเหมืองแร่ถ่านหินในตัวเมืองเชียงใหม่ บอกเล่าปัญหาการขอสัมปทานเหมืองแร่ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต ก่อนที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองในวันจันทร์นี้ค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจชมนิทรรศการถ่ายภาพบอกเล่าปัญหาการขอสัมปทานเหมืองแร่ถ่านหิน เนื้อที่ 284 ไร่ที่บ้านกระเบอะดิน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ในกิจกรรมอมก๋อยแดนมหัศจรรย์ ลมหายใจบนไหล่เขา รอยยิ้มของผืนดิน เสียงหัวเราะของสายน้ำ อยู่ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะกิจกรรมนี้ชาวบ้านได้ร่วมกันกับเครือข่ายปกป้องสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมจัดขึ้น เพื่อคัดค้านการขอสัมปทานเหมืองแร่ถ่านหิน ซึ่งชาวบ้านเชื่อนะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่ารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA นั้นมีข้อพิรุธหลายอย่างทำให้ 3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ชาวบ้านได้ร่วมกันจัดทำรายงานประเมินผลกระทบโดยชุมชนหรือ CHIA เพื่อยื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองในสัปดาห์หน้า
ผลกระทบในชุมชนมันจะเกิดอะไรขึ้น นอกชุมชนมันจะเกิดอะไรขึ้น มีผลกระทบทางอ้อมแล้วก็ทางตรงด้วยค่ะถ้าในทางอ้อมก็อาจจะเป็นในเรื่องภาวะโลกร้อนในอนาคตข้างหน้า หรือว่าที่จะเกิดภาวะโลกร้อนที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆในประเทศเรา ถ้าทางตรงก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ของชุมชนที่จะได้รับสารต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย หรือว่าฝุ่นควันต่างๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่คือเป็น เป้าหมายหลักของการยื่นฟ้องครั้งนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการให้มีการทบทวน เรื่องการทำ EA ใหม่นะครับ หรือยกเลิกฉบับนี้ไปเลยนะครับ ถ้าจะทำกันใหม่ก็ต้องมาว่ากันกระบวนการใหม่ภายใต้กฎหมาย ใหม่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีการรับรองสิทธิ์เหล่านี้ไว้นะครับ
โครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยมีระยะเวลาในการยื่นขอสัมปทาน 10 ปีนะคะ ปริมาณถ่านหินประมาณ 720,000 ตันค่ะ จะนำไปใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงสำหรับโรงงานปูนซีเมนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางค่ะ